สวัสดีครับผมมันทินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่ก็ อยู่ที่ ตลาดหล่อโลงนะครับ ก็ มีของหลายอย่างครับอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะครับขายโอเอ๋วนะฮะ ก็ตรงนู้นมีโลบะนะครับทอดนะฮะ อาหารที่ได้อิทธิพลของฮกเกี้ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างน่าทานนะครับ วันนี้ตอนบ่ายครับ นี้ก็อยู่ใน ตรงถนนระนองนะครับเลยตลาดมาไม่ไกลนะครับก็เขียนโอเอ๋วนะครับตลาดฉำฉา รถเข็นขายขนมนะครับนี่ครับโอเอ๋วก็เป็นวุ้นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ก็มาชมนะครับมาทานกันว่าเป็นยังไง เป็นวุ้นแท้ๆนะครับไม่ได้ใช้เจลาตินหรืออะไรเงี้ยนะฮะ เข้ามากับน้ำแข็งใสครับ อืม หวานหอมอร่อยครับ อืม เป็นวุ้นธรรมชาติครับ หอมอร่อยครับ ครับขาย มี โอเอ๋ววุ้นดำแตงโมโอเอ๋วถั่วแดงนะครับราคาสิบสองบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ผสมกัน มีจัมโบ้แตงโมโอเอ๋ววุ้นดำถั่วแดงยี่สิบบาทนะครับแมงลักลำไย นะ นี่ครับป้ายตรงนี้ฮะ อืม มีถั่วแดงมาหน่อย อร่อยครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ทานแล้วสดชื่นมากครับ เอาเนี่ยครับโอเอ๋ว ชื่อดังภูเก็ตนะครับ ที่ตลาดฉำฉาถนนระนองครับเลยตลาดสดมาหน่อย หนึ่งนะครับถ้าไปทางด้านขวานี่ก็จะไปตลาดสดนะครับแล้วก็ไปวงเวียน แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม